ไม่รู้
เอาไปในนี่บ่จ้ะ ผมนั่งเป็นคนมานั่งช้า
ผู้ใด
คนน่ะพอภาพ
เพิ่นถ่ายยัง
นี่แล้ว
บรรยากาศหลังเสร็จงานนะครับ บรรยากาศหลัง
สาวงามเลยเดี๋ยวได้อยู่
อุ้ยแขนจินยังวิงวิงอยู่เลย
ยังขาวอยู่เลย
บรรยากาศหลัง หลังอัน หลังเสร็จงานนะครับ
เราเห็นแล้วสั่งไง คลิปมันได้เกิดไปเนี่ยฮะเดี๋ยวมีคลิป
เฮ็ดหยัง เฮ็ดเลี้ยวบ่
พระจันทร์ดวงอาทิตย์ทรงกฎ
ไหนไหนจริงเหรอ
เห็นอยู่บ่ ไม่เป็นหรอก
เป็นหยัง
เป็น
ไม่เป็นหนูถ่ายขึ้นไปอยู่
กินข้าวด้วยจ้า เอาอันมองนี่มัน <coughs> แซ่บบอทางพี่แซ่บบอ
แซ่บอยู่
เอาเอากินกินกิน พอดี โอ้ เอาอันอันนี้เพิ่นบ่เอาคืนตีป่ะ
อันนั้นประเทศปุ่น
โอ้ประเทศปูนบ่อ๋อ
นั่นนั่นนั่นเอง
โอ้ยที่เขากัน
กิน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 ข้าวกินข้าว สิกินคือกันเที่ยงเที่ยงก็สิออกคือกันล่ะนี่ อาบน้ำอีกจักรอบหนึง ชาร์จแบตไปดีๆก่อน
ไม่เป็นประกันกินข้าว
เออกินก่อนเลยคอย บ่ยาก
มาเด้อมาเด้อทุกคนเด้อมากินข้าวเด้อ
เขาหามเกินยี่สิบวิบ่ มันไหนหน้าที่ผมได้แต่ว่า จริงๆละยี่สิบวิพอดี สิบกว่าวิพอดี ฮะ ฮะ บ่มีสับ
ลุงลุงคนดึงไป
โอ้เขาเอามาแล้ว
ลุงลุงเจ็ดสามไปลุงตั้ง
แม่
นี่เด้พ่อเจ็ดสาม
เออ
สามเจ็ดสามหามเลยนะ เจ็ดเจ็ดสามพ่อ
เออเอามา เอามา สามเจ็ดนะฮะ
หลวงลุงมันเอาชุดไปหมดว่ะ
บ่
สามสามเลยพอ
สายสามสาม
สามสาม ใบก็มีชุดหนึ่ง
บ่บ่บ่เอาดอก ได้จักใบหะ
ไปหาใบครับ
เออ เดี๋ยวอันสิโอนให้
ได้
เดี๋ยวแป๊บหนึงรอขายก่อน
ครับผม
ถ่ายคลิปอยู่อีกจะหานาที แก้มยื้อในห้าร้อย
บอกแล้วว่า
เมื่อเราบอกพ่อหรือพ่อเบอร์หรอ
เบิ่งเอา มัน
บอกกันให้แค่สองใบ
ครับผม
คือว่าซื้อค่ะ
อย่าเบา ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ กำลัง บรรยากาศหลังเสร็จงานนะครับผมก็กินข้าวพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวก็จะแยกย้ายกันเดินทางไปที่รัตนบุรีนะครับผม จีนเอาสามสาม โอ้ยคนได้สามใบหนึ่ง มันมันบ่แม่นเป็นชุดมันเป็นใบไผใบมันไหม มันบ่อึดดอก เสือบอกว่าเจ้ามือตอนนี้กำลังดึงไว้สนั่นแล้ว
ที่ดีบอก สามสาม
เจ้ามือดึงไว้สนั่นละเลขตอนนี้ ฮะ
เมื่อกี้คือสี่ตัวไหน เจ็ดสามสามเจ็ดสามสาม
แล้วละมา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  มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มันสามสามเจ็ด
ไหนมาพี่มาพี่มาพี่
ครับสวัสดีครับ สามสามเจ็ด
นี่แต่เก่าอ่ะ
เก้าสามเจ็ด
นี่แต่เก่าสามเจ็ด
แต่ว่าเจ็ดที่ไร
เอาไหม เอาไหมเอาไหม
สามเจ็ดไร
เจ็ดสามสามเจ็ดเอาไหม
เจ็ดสามสามเจ็ดสี่แล้วแต่เจ็ดสามสามอ่ะมี
เจ็ดสามสาม
เจ็ดสาม
ซื้อน้ำเพนแน่
นี่จะศูนย์สามสาม
ครับ
ไปมืดแล้ว เอาไหมแก้มเอาไหม ตาลเอาไหม
ตัดเขาเลย
คอย สั่งจีข่อยมาให้แล้วหกแปด หกแปด ก็จงง่ายข่อย ข่อยบ่ฟันข่อยก็เลยบ่มีเลข ข่อยก็ซื้อเลขพ่อสอ
เดี๋ยวโอนให้แป๊บนึง
ต้องหยอด
สามสาม สามสองตัวร่วมกันก็เป็นหก หกเจ็ดเลขที่ออก
หกแปด
อืมหกเจ็ดหกแปดแค่นั้นล่ะ เมื่อบานแล้วบ่เนี่ย ร้อยโลทั้งบ่ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ฮะ ยังสามสามบ่บ่เอา
ไม่ได้กินเพราะน้อยหรอก
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องชายระเบิด Official ครับพี่น้องครับ บรรยากาศหลังเลิกหลังเสร็จงาน พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ แล้วก็จะเดินทางไปงานอาบน้ำก่อนแล้วสิไปหรือว่า ไปเลยวะ
อาบน้ำก่อนซะจ้ะ
มึงน่ะแหมกูอาบแล้วแต่เช้า นั่งนั่ง อู้ยเห็ดกับคงกับข้าว เยอะแยะมากมาย สุดยอดเอ้า
ฝากน้ำเนยด้วยค่ะ
คน เลี้ยงหมูเท่าเท่าไหร่เจนี่
ตาลคนเลี้ยงหมูค่ะ
เท่าไหร่แล้ว
ได้สี่ร้อยแล้วค่ะ
โอเค เอาขอบคุณครับ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม